กระทรวงการคลังนะครับเตรียมเปิดจำหน่ายนะครับพันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบม.นะครับ ปี 2568 ครั้งที่ 2 รุ่นอายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยนะ 2.49% ต่อปี เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกัน เนื่องจากว่าแคมเปญนี้ 10 ปีเนี่ยอัตราดอกเบี้ยเป็นรูปแบบขั้นบันไดเป็นแบบ step up นะครับทีละ step step ไปดูกัน ฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย พันธบัตรออมทรัพย์บน Wallet สบม.ผ่านกระทรวงการคลังปีงบประมาณ 2568 ครั้งที่ 2 นะครับ มีการเปิดจำหน่ายรุ่นอายุรุ่นเดียวนะ รุ่นอายุ 10 ปี วงเงินจำหน่ายนะครับ 5 ล้านบาทนะครับ ระยะเวลาการจัดจำหน่าย 30 กรกฎาคม 2568 นะครับ สิ้นเดือนนี้เองนะ ถึง 7 สิงหาคม 2568 นั่นเองนะครับ โดยรุ่นอายุ 10 ปีนะครับ SBST 357A อัตราดอกเบี้ยแบบขั้นบันได ปีที่ 1 ถึง 3 1.7% ต่อปี ปีที่ 4.4 ถึง 7 อัตราดอกเบี้ย 2.4% ต่อปี ปีที่ 8 ถึง 10 อัตราดอกเบี้ย 3.4% ต่อปี อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ย 2.49% ต่อปี ผู้ที่จองซื้อมีสิทธิ์จองซื้อบุคคลธรรมดา ถือสัญชาติไทยอายุตั้งแต่ 15 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ผู้ที่มีอายุไม่ครบ 20 ปีบริบูรณ์จะต้องได้รับการยินยอมจากผู้ปกครอง ก่อนการจองซื้อพันธบัตรณสาขากรุงไทยนะครับ วงเงินซื้อขั้นต่ำนะครับ 100 บาทนะครับ หรือ 100 หน่วยถึง 20 ล้านบาทหรือ 20 ล้านหน่วยนะครับ วงเงินซื้อขั้นสูงต่อครั้งไม่เกิน 5 ล้านหน่วยนะครับ หรือ 5 ล้านบาทนะ ซื้อเพิ่มเป็นจำนวน100 บาท และไม่จำกัดจำนวนการเข้าซื้อนั่นเอง การจ่ายดอกเบี้ยจะจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนนะครับ ในเดือนมกราเมษากรกฎาคม ตุลาคมของทุกปี โดยจ่ายดอกเบี้ยงวดแรกวันที่ 30 ตุลาคม 2568 ครบกำหนดอายุนะ 30 กรกฎาคม 2578 นั่นเอง 10 ปีเลยนะ การทำธุรกรรมหลังการซื้อพันธบัตรนะครับ สามารถโอนกรรมสิทธิ์ขายพันธบัตรก่อนครบกำหนดอายุไถ่ถอน สามารถกระทำได้ตั้งแต่ 30 มกราคม 2569 เป็นต้นไป สามารถใช้พันธบัตรออมทรัพย์เพื่อเป็นหลักประกันได้หลังวันที่ทำการจองซื้อนะครับ 2 วันทำการ ช่องทางการจำหน่ายบน Wallet สบม. บนแอปพลิเคชันเป๋าตังเงื่อนไขการจำหน่าย จะจำหน่ายพันธบัตรออมทรัพย์ใช้วิธีแบบ first come first serve มาก่อนได้รับสิทธิ์ก่อนนั่นเองนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาดนะ ใครสนใจนะครับ ห้ามพลาดเด็ดขาด ก่อนจากกัน ASUNGHA-Review เตือนภัยเพื่อรู้ทันมิจฉาชีพนะครับ หากท่านต้องการจะกู้เงินนะครับแล้วไปเจอนะครับพวกเงินกู้ออนไลน์นะครับที่ให้คุณนะครับดังต่อไปนี้ 1. เร่งให้คุณโอนเงินเพื่อเป็นการค้ำประกันหรือค่าทำสัญญามาก่อนที่จะได้รับสินเชื่อ 2. มีการอ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหรือผู้บริหารระดับสูงที่ให้ช่วยให้คุณผ่านหรือกู้เงินผ่านได้นะครับ 3. พยายามสร้างความน่าเชื่อถือโดยการออกเอกสารสัญญาที่มีตราหน่วยงานรัฐเช่นแบงก์ชาติให้มั่นใจได้เลยว่าพวกนี้คือมิจฉาชีพนะครับเพราะนั้นอย่าเพิ่งเชื่อเด็ดขาดเลย มาอีกแล้วนะครับหลอกลงทุนนะ เดี๋ยวนี้มีการหลอกลงทุนมากมายไม่ว่าจะเป็น 1. การแอบอ้างเป็นธนาคารหน่วยงานรัฐนะครับโดยมีโลโก้เหมือนเป๊ะเลยนะครับทำเลียนแบบได้เนียนมาก 2. นะครับหลอกล่อด้วยผลตอบแทนที่สูงเกินจริงนะครับโดยผลตอบแทนเกินกว่าการลงทุนในตลาดหุ้นอีกนะครับรับรองผลตอบแทนไม่ต่ำกว่า 20% ต่อเดือนนะเยอะมากนะครับ 3. มีการหว่านล้อมให้เหยื่อตายใจมีการลงทุนเพิ่มอีกนะครับแรกๆมันก็จะให้คุณอยู่นะครับเพื่อมันจะให้ปันผลกับคุณเล็กๆน้อยๆเพื่อเป็นการซื้อใจคุณแล้วก็ซื้อให้คุณรู้สึกเชื่อมั่นนะครับแต่สุดท้ายแล้วมันจะดึงเงินของคุณไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนสุดท้ายไม่เหลือ 4. นะครับมีการบ่ายเบี่ยงไม่จ่ายเงินนะครับและหายไปอ้างว่าขาดทุนอ้างว่ามีปัญหาระบบอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ จำเอาไว้ว่ามีสติอย่าหลงเชื่อนะครับสอบถามข้อมูลโดยตรงจากหน่วยงานที่อาจจะถูกแอบอ้างหน่วยงานจริงนะครับให้สอบถามข้อมูลจากหน่วยงานจริงแล้วก็ 3 ศึกษาข้อมูลทำความเข้าใจก่อนตัดสินใจลงทุนไม่มีการลงทุนใดนะครับที่ง่ายดายแล้วก็ได้ผลตอบแทนสูงจำเอาไว้นะครับ สแกน QR Code อย่างไรให้ปลอดภัยจากมิจฉาชีพนะครับเมื่อเราจะสแกนเพื่อจ่ายเงินต้องทำการนะครับสแกนผ่าน Mobile Banking นะครับและอย่าลืมตรวจสอบชื่อผู้รับโอนและยอดเงินทุกครั้งนะครับก่อนกดโอนเงินนะครับ แล้วก็สแกนเพื่อจุดประสงค์อื่นๆนะมิจฉาชีพเนี่ยนะครับจะมาในรูปแบบของนะครับเว็บไซต์นะครับ มาเป็นรูปแบบของเว็บไซต์ที่เหมือนหน่วยงานนั้นจริงๆนะครับตัวอย่างเช่น QR Code ติดสติกเกอร์ทับต้นฉบับอะไรแบบนี้นะครับให้ระมัดระวังนะครับให้ระมัดระวังอย่าสแกนนะครับอย่าสแกนเด็ดขาดนะเพื่อป้องกันมิจฉาชีพนะครับดูดเงินเรานะครับหรือเอาเงินเราไป บัญชีม้าซิมม้านะครับ เปิดขายให้เช่าให้ยืมโทษหนักนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะ โทษหนักโฆษณาก็ไม่ได้นะครับ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก 3 ปี หรือปรับ 300,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณาเพื่อให้มีการซื้อการขายการให้เช่าการให้ยืมจำคุก 2-5 ปี หรือปรับนะครับ 200,000 ถึง 500,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนะครับ ครอบคลุมบัญชีม้าซิมม้าบัญชีบัตรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ e-wallet ด้วย เพราะนั้นระมัดระวังนะ อย่าตกเป็นเหยื่อนะครับ ของแก๊งมิจฉาชีพพวกนี้เขาจะเอาบัญชีเรานะครับ ไปหลอกเงินคนอื่นนั่นเอง สแกน QR code เพื่อรับเงินไม่มีอยู่จริงนะครับ หากมิจฉาชีพมาบอกว่าคุณจะได้รับเงินคืนอย่างนู้นอย่างนี้ และให้คุณสแกน QR code นะครับ เพื่อรับเงินย้ำอีกครั้งหนึ่งนั่นเป็นการสแกนเพื่อจ่ายเงินไปให้มิจฉาชีพนะครับ มิจฉาชีพกำลังหลอกคุณอยู่ เพราะนั้นอย่าสแกนเด็ดขาดนะครับ เพื่อรับเงินไม่มีนะ ใครมาบอกให้สแกนรับเงินให้ทำการบล็อกคนนั้นซะนะครับ หรือถ้าไม่มั่นใจให้ติดต่อหน่วยงานนะครับ หรือบริษัทนะครับที่ถูกแอบอ้างนั้นนะ และจะได้รู้ความเป็นจริง เพราะนั้นระมัดระวังประเด็นนี้ด้วยนะครับ
ก่อนจากกันนะครับติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับบัญชีเงินฝากหุ้นกู้นะครับพันธบัตรออมทรัพย์รัฐบาลนะครับ ASUNGHAนายหน้าเรื่องราวดีๆ ข่าวสารโดนๆนะครับผ่าน channel ASUNGHA-Review นะครับมีเรื่องราวให้เสพนะครับหลากหลายมากแล้วก็การคำนวณนะครับไม่ว่าจะเป็นคำนวณพันธบัตรคำนวณสลากออมสินนะครับคำนวณอัตราดอกเบี้ยเงินฝากและแคมเปญต่างๆนะครับอย่างต่อเนื่องแล้วก็รู้ก่อนใครนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe มี playlist มากมายนะครับให้เลือกชมสามารถเข้าไปชมได้ใน playlist นี้นะครับเลือกได้เลยนะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็สามารถที่จะแสดงความคิดความเห็นผ่านคลิปวิดีโอทุกคลิปวิดีโอถามคำถามอะไรก็แล้วแต่นะครับถามได้มาเลยนะครับตอบให้นะ